สวัสดีครับ พบกับผม วันนี้ผมพามาที่วัดป่าหลักร้อยนะครับ บ้านโนนไทย นครราชสีมานะครับ อำเภอโนนไทย นี่ครับ ถ้ำพญายม ตรงนี้อยู่ในสถานที่ของนรกภูมิ ที่เกี่ยวกับคนทำบาปหลายๆ อย่าง ฆ่าหมู ฆ่าไก่ ฆ่าเป็ด ฆ่าวัว มีหมดครับ อยากเชิญพี่ๆ น้องๆ ทุกคนมาร่วมทำบุญทำกุศลกันนะครับ เมื่อก่อนคนมาเยอะมากครับ หลังจากโควิดก็เงียบหายไป แต่ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์วันอะไร ก็มีคนมาเยอะอยู่นะครับ แต่วันนี้เป็นวันธรรมดาพอดีผมหยุดงาน ผมเลยเตลิดมาเที่ยว มาทำบุญครับ นะครับ พาเด็กพาอะไรมาดูการทำดีได้ดี ทำบาปก็เป็นแบบนี้ครับ หลายๆ อย่าง นี่มีผิดศีล ชอบฆ่าสัตว์ มีมากมายนะครับ ด้านหน้านี่ก็จะมีเปรตครับ เปรตองค์เป็นตัวใหญ่ ตอนนี้เป็นสถานที่จอดรถมอเตอร์ไซค์เมื่อก่อน มีมาหลายสิบปีแล้วนะครับ ตอนนี้ตั้งแต่ตอนผมเด็กเลยนะครับ ที่นี่ สถานที่แห่งนี้ หลายรุ่นมาก นี่ครับ ขึ้นไปดูครับ นี่ครับ เปรต อันนี้เปรตผู้หญิงนะครับ เปรตผู้หญิงครับ อีกฝั่งทางนู้นน่าจะเป็นเปรตผู้ชาย เดินเข้าไปนี่รู้สึกได้ครับ ขนลุกเลยครับ ของพวกนี้มีอยู่จริงนะครับ ทำดีได้ดี ทำชั่วก็ได้ชั่วนะครับ ก็ต้องเป็นตกนรกภูมิ ผมว่าถามว่าดีไหม ผมก็ไม่ได้ทำดีนะครับ ก็พอกลางๆ แต่รู้ว่าอันไหนดี อันไหนไม่ดี ดูกัน ฝั่งทางนู้นก็มี 12 ราศีมากมาย แต่อันนี้ คลิปนี้เราจะดูอยู่ที่สถานนรกภูมิกัน มากับพี่ชายคนหนึ่ง พี่ป๋อง ไวยากรณ์ของเรานำทาง วันนี้อยู่ดีๆ ก็ชวนกันมา ชวนลูกสาวมาแล้ว วันนี้ลูกสาวบอกเคยมาแล้ว ไม่มา ไปกับแม่ไปทำงาน โอ้ครับ ตุ๊กแกตัวใหญ่ เด็กนักเรียน เสพยา กินเหล้า นี่ครับ มีให้เห็นครับ มีรูปปั้นให้ดู ว่างๆ ชวน วันยงวันหยุดพาลูกพาหลานมาเที่ยวมาชมได้นะครับ กระทะทองแดง <coughs> พระท่านเทศน์โปรดครับ ในนรกภูมิ ฟังธรรมหนึ่งครั้งก็ได้บุญนะครับ เห็นช่องไหนเขาเปิดฟัง เปิดพระเทศน์พระธรรมอย่าเปลี่ยนหนีนะครับ ได้ฟังนิดนึงก็เป็นบุญ นี่ครับ ท่านยมนะครับ มีด้านในด้วยนะครับ เข้าไปข้างใน นี่ครับ อยากให้ทุกคนมาเที่ยว มาพาลูกพาหลานมาเที่ยวครับ มาดูว่าการทำดีทำชั่วมันมีนะครับ บาปจริง ตอนอยู่ยังไม่รู้หรอกครับ แต่ถ้าถึงเวลานั้นแล้วเขาจะถามนะครับว่า คุณเคยทำอะไรมามั่งครับ แต่ผมดีไม่ดีผมก็ได้สวดมนต์เช้าเย็นของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบกันไว้แค่นี้ก่อนนะครับ กับรูปของท่านยมบาลนะครับ สาธุ สาธุครับ